แดกนะครับ เราเดินทางกันอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะเที่ยวไปถึงไหน ไอ้เหี้ยงานการไม่มีทำหรือไง เออ นี่นะครับ มากับเพื่อนผมนะครับ ไอวินนะครับ แอนตี้ฮีโร่คงจำได้ นี่น้องบิวนะครับ อยู่ในเพจแฟนคลับ เอฟ ซี แอนตี้ฮีโร่เหมือนกันนะครับ สองคนนี้เขาเขาจะไปเปลี่ยนที่ทำอะไรกันยังไม่รู้ เดี๋ยวผมจะไปแอบดูด้วย
เที่ยว
นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปที่นครพนมนะครับเช้านี้ที่นครพนมนะครับ เราจะมากินอาหารเช้ากันร้านนี้เขาว่าดังมากนะครับ ที่นครพนม นี่ นี่เข้ามาใกล้ๆ อันดับแรกเลยนี่นี่นี่ไข่กระทะ ไข่กระทะ นี่ก็จะเป็นไข่ แล้วก็มีหมูสับ มีหมูยอ มีกุนเชียง ผัก อ้าว มีเส้นผมเข้ามาด้วย <laughs> ไม่เป็นไร หยิบบอกซะ นี่ ก็ใส่พริกไทยหน่อย อืมมะเขือเทศ อ่า ลองกินดู อืม อาหารเช้าของคนที่นี่นะครับ ก็เหมือนไข่เจียวไข่ไข่ดาว ง่ายๆ เขาก็จะกินขนมปัง นี่ ขนมปังใส่ไส้ ข้างในก็จะเป็นไส้หมูยอ อืม อืม แล้วก็มีหมูยอทอด หมูยอทอด หมูยอต้ม อร่อย แล้วมีแซนด์วิช ข้างในก็เนี่ย หมูฝอย ไข่เจียว แล้วก็กุนเชียง และอย่างนะฮะ อาหารแบบนี้มันเป็นอาหารของคนเวียดนามนะฮะเขาเรียกต้มเส้น ผมชิมดูก่อน ลอง <laughs> ก็จะมีหมูยอนะครับ แล้วก็หมู หมูสับ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ใช่ อืม ที่นี่ขึ้นชื่อหมูยอนะครับ อร่อย เส้นนี่ก็ไม่เหมือนเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรนะครับ เป็นเหมือนเส้น เหมือนคล้ายๆเส้นขนมจีนแต่ก็ไม่ใช่อีกอ่ะ มันจะเหนียวกว่า เขาเรียกต้มเส้นนะ ต้องปรุงรสหน่อย อืม แต่หมูอ่ะเขาหมักมาแล้วเรียบร้อย แต่ถ้าคนชอบกินรสจัดก็ต้องปรุงรสหน่อยแต่ถ้าคนไม่กินรสจัดก็พอดีฮะกำลังดี ใส่หอมเจียวด้วย หมูกรอบอร่อย เส้นเขาจะ เหนียวนุ่ม อืม อืม อือหือ อร่อย กินกับพวก พวก หมูยอทอด นะครับหมูยอต้ม เอาฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยไล่ตั้งแต่หนองคายมามุกดาหารนครพนมอะไรพวกเนี้ย เขาจะมีดีด้านหมูยอนะอุดงอุดงอุดรอะไรเนี่ยก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลี้ยงหมูเยอะหรือว่าไง หรือเป็นวิธีทำของเขาอาหารพื้นบ้านเขามาแบบโบราณโบราณ นี่ผมไม่รู้ข้อมูล แต่ที่รู้ๆอ่ะมากินหมูยอแถวนี้ที่ไรนะไม่เคยผิดหวัง เลือกร้านให้ถูกนะครับ เลือกผิดร้านมันก็ แดกไม่ได้ อือหือมื้อเช้า วันนี้กับอาหาร ของคนที่นี่นะร้านพรเทพ ก็ ถือว่าเป็นอาหารแบบ เวียดนามผสมฝรั่งเศส อืม ก็อร่อยดี เดี๋ยว ไปแดกที่อื่นต่อนะครับ ครับระหว่างทางที่ผมกำลังจะไปไหว้พระธาตุพนมที่ จังหวัดนครพนมนะครับก็แวะร้านข้างทางนะครับ ชื่อร้านสมหมายนะฮะอยู่อำเภอบ้านโมง เอ้ยดอนโมง <laughs> นะ ก็มีเมนูเด็ดๆที่อยากจะแนะนำนะครับนี่คือเลือดแปลงนะครับ นี่เลือดแปลง เลือดแปลงเขาคือการปรุงรสระหว่างเอาเอาพวกเครื่องในหมูเนี่ยมาปรุงให้มันมีรสชาติแล้วก็เวลาจะเสิร์ฟเนี่ยเขาก็ราดด้วยด้วยเลือดสดๆของหมูอ่ะแล้วมันก็จะเป็นวุ้นอ่ะแล้วก็ใส่ถั่วใส่เครื่องในโรยหน้าเข้ามาอีกทีนึง วิธีกินก็กินกับผักพวกนี้แหละ เดี๋ยวผมกินให้ดูเลยดีกว่า ก็อันดับแรกเลยเขาบอกว่าต้องกิน กินเอามะนาวบีบ เลือดแปลงเนี่ยมันเป็นอาหารของ อาหารพื้นบ้านของคนเวียดนามนะครับ นี่มีคนมาสั่งเลือดแปลงเยอะแยะเลยอ่านะฮะวิธีกินก็นี่เลยบีบมะนาว ปืบเข้าให้กระเด็นใส่หน้าเลยคือ อ่าบีบเข้าไป อืม มาเข้ามาใกล้ๆกล้อง แล้วก็ตักเลยครับ นี่ฮะข้างล่างนี่เป็นเลือดแบบเป็นลิ่มเลือดเลยนะครับนี่แล้วก็แดกครับ <laughs> อืม อืม ฮะ ข้างล่าง เขาเป็นเลือดที่ปรุงมาแล้วนะ ข้างบนก็เป็นเลือดสด อืม แบบพริก ก็ผัก แบบชีลาว <laughs> ผักอะไรไม่รู้ อืม ดับกลิ่นคาวแต่ว่า คาวมันก็ไม่มีเลยนะครับ เขาปรุงเงี้ยเมื่อกี้ผมถามเขาแล้ว ผมถามเขาแล้วว่า พี่สมหมายเนี่ยเขาเป็นเอ่อเขาบอกว่าต้องตื่นขึ้นมาปรุงตั้งแต่ตีห้านะครับ มาเตรียมเลือดแปลงเนี่ย แล้วก็เวลาเสิร์ฟเขาก็ โรยด้วย เลือดหมูสด ก็รสชาติมันจะ มันจะจืดๆอ่ะมันก็ไม่ได้แบบจัดจ้านอะไรมากเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ปรุงอะไรให้มันเผ็ดมากแต่ว่าเราก็มากินถ้าเราอยากกินเผ็ดกินรสจัดก็ ก็ปรุงเอาเอง ก็เหมือนวุ้นอ่ะ มันเป็นเลือดวุ้น ก็ไม่คาวนะ ก็ กินได้กินได้ เลือดแปลงนี่ผมรู้จักมาตั้งแต่ สมัยผมเด็กๆแล้ว ผมรู้ว่ามีทางแถวนครพนมแถว มุกดาหารบุรีรัมย์อะไรพวกนี้เฮ้ยไม่ใช่ หนองคาย แต่ผมไม่เคยได้กินเลยนะนี่เป็นครั้งแรก ไปหมดแล้ว